สวัสดีครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับมื้อนี้บ่าวโจจะพามาชมราคาควายงามเด้อครับเด้อ มื้อนี้เฮาสิไปสอบถามกับเจ้าของควายครับผม โอ้ยเอาไม่ซะ นั่น สวัสดีครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับมื้อนี้บ่าวโจจะพามาชมราคาควายงามเด้อครับเด้อเฮาสิไปสอบถามกับเจ้าของควายครับผม ครับผมสวัสดีครับผมครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ซื้อว่าจังไดครับผมแนะนำตัวนี้
ชื่อว่ายุทธครับผม
วายุทธ
ครับยุทธ
ซื้อวายุทธนะครับเนาะ
ครับผม
อยู่บ้านใดครับเนี่ย
มันท่องหลางครับ ตำบลบ้านว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ
นี่นะครับผมตัวนี้เป็นลูกสาวของ
ดาวเหนือครับผม
ลูกสาวดาวเหนือนะครับด้วย FC ครับผมยาวดีคอใหญ่ดีครับผม
ครับผม
นี่ครับเบื้องหน้าเบื้องตาด้วยครับเด้อ ตาแต้มแก้มจ้ำ คออ่องถุงน่องขาวครับผม หัวหมอท้องด้วยครับเด้อควายได้ประมาณจากปีนะครับเนี่ย
ปี7 เดือนครับ
ปี7 เดือนนะครับเด้อมีใบพร้อมเนาะครับเนาะ
ครับผม
มีใบมีหลอดพร้อมเด้อครับเด้อ นี่ครับผม ดาวเหนือครับผม มีใบมีหลอดพร้อมนะครับ FC ครับผมท่านใดสนใจ นี่ครับผมโทรมาสอบถามได้ด้วยครับเด้อ เป็นควายแม่สาวนะครับควายแม่นางน้อยอยู่นะครับ
ครับผม
นี่ครับผมซื้อมาจากไหนเนาะครับแม่นี่
น้องน้ำตาลครับ
น้องน้ำตาลนะครับเด้อ ความสูงเขาสูงเท่าไหร่ครับ
127ครับ
127เป็นลูกสาวดาวเหนือ
ครับผม
นี่นะครับ นี่ครับผมแข้งขาดีครับผม
ไปดาวเหนือติดตาโปครับนี่
นี่ครับผมเอิกบักเผาคออ่องถุงน่องขาวครับผม อ่องผูกโบพร้อมด้วยครับเด้อ หัวหมอท้องครับผม ขวนก็ดีด้วยครับเด้อขวนหาบเงินหาบท้องครับ นี่ครับผม เบิ่งบันทายครับผมอยากตื่นแน่แหละครับนมสีเต้านะครับเนาะ
ครับนมซีเต้าครับ
หางบ่ดอกบ่เป็นอย่างนะครับเนาะ
ครับผมรับประกันทุกอย่างครับ
รับประกันทุกอย่างเด้อครับเด้อขาทกขาถอนหางดอก
ครับผม
แม่นี่ซื้อว่านน้องน้ำตาล
ครับผม
เขาจะเปิดราคาเท่าไหร่ครับดิ
ผมเปิดไป97ครับ
97,000
ครับผมราคาเกษตรกรครับ
ต่อรองได้บ่ครับนี่
ได้ครับผม
นี่เด้อครับผม FC ครับผมท่านใดสนใจนะครับเอาเบอร์โทรศัพท์ด้วยครับ
098
098
180
180
5825
5825น้องน้ำตาลนะครับเด้อลูกสาวดาวเหนือมีใบมีหลอดพร้อมครับเรียบร้อย ผู้ใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้เด้อครับเด้อ ควายนี่โอ้คอใหญ่คอตันดีเด้อครับ นี่ครับผม
ตัวลำตัวยาวดีครับ
ลำโตยาวดี หางก็ยาวเด้อครับเด้อ <coughs> หางกะไก่เข้ามาเป็นพัวดีครับผม เบิ่งบันไทย มื้อนี้เปิดจากตัวครับผม
เปิดมีอยู่4ตัวครับ
มีอยู่4ตัวเนาะครับเนาะ
ครับผม
น้องน้ำตาลนี่คือตัวแรกเด้อครับเด้อแข้งขาดีเล็บดี ผู้ใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้ครับผม
เรียบไง
อยู่บ้านยังก็
บ้านทองหลางครับ
บ้านทองหลาง
ตำบลบ้านว่า อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ
ครับผมควายอยู่ขอนแก่นเด้อครับเด้อโอเคครับผมเดี๋ยวไปชมตัวต่อไปเด้อครับผม นี่ครับผมโอ้สวยดีงามดี หู้บ่ครับนี่
หูครับผม
เลี้ยงง่ายพร้อมนะครับเนาะ
ครับยังไงพ่อครับ
ราคาเกษตรกรนะครับเด้อมีใบมีหลอดพร้อม
ครับผม
90,000 เท่าไหร่ก็
97,000ครับ
97,000โอเคครับผม ครับผมนี่นะครับตัวต่อไปครับผมตัวนี้เป็นลูกสาวตัวใดครับนี่
เบิ้มพันล้านครับ
ลูกสาวเบิ่มพันล้านเด้อครับเด้อเบิ่งหน้าเบิ่งตาครับผม ตาแต้มแก้มจ้ำชัดเจนครับผมหัวหมอท้อง คออ่องถุงน่องขาวเด้อครับเด้อ ตัวนี้ก็มีใบมีหลอดเนาะครับเนาะความสูงเขาสูงเท่าไหร่ครับนี่
125ครับ
125ราคาเกษตรกรครับบอกไว้เลยนะครับเด้อ นี่ครับผมเบิ้งบันไทยนะครับ
เจ้าของสิไปขายผาแล้ว
นี่ครับผม เจ้าของเพิ่นยากเด้อครับเด้อ มื้อนี้เปิดนี่ราคาพอฟังอยู่ครับผม ความสูง125ลูกสาวเบิ้มพันล้าน
ครับผม
มีใบมีหลอดพร้อมเด้อครับผม นี่ครับมีใบมีหลอด ลูกสาวเบิ้มพันล้าน ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อกิ่งกลางสอบถามได้ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไป87ครับ
87,000 เนาะครับเนาะ
ครับผม
ราคานี่เขาต่อรองได้เด้อครับเด้อ
ต่อเลยครับ
87,000ควายได้จากปีละก็คือปีเท่าไหร่ก็
ปี5 เดือนครับ
ปี5 เดือน นี่ครับผมโอ้ย เอิกบักเผา ตาแต้มแก้มจ้ำชัดเจน ขวนก็ดีนะครับเด้อ นี่ครับผมผู้ใดสนใจเอาเบอร์โทรศัพท์อีกนะครับ
098
098
180
180
5825ครับ
5825เนาะครับเนาะ
ครับผม
กิ่งกลางสอบถามได้
ครับผม
ราคานี่
ผมว่าราคานี่ราคาเกษตรกรแล้วครับ
ครับผม
เจ็ดครับ
87,000เด้อครับเด้อ ผู้ใด ได้ก้อนกับไปก้อนเด้อครับ FC ครับผมท่านใดสนใจลูกสาวเบิ้มพันล้าน หลอดกับสิรุด นี่แหละครับผม ซื้อว่าจะไหนกันน้องเนี่ย
น้องน้ำหวานครับ
น้องน้ำหวานนะครับเด้อน้ำตาลกับน้ำหวาน นี่ครับผมโอเคครับผม เดี๋ยวไปชมตัวต่อไปเลยครับ
ลูกมัน
นี่แหละครับผมตัวต่อไปตัวนี้เป็นลูกสาวของ
เพชรอีสานครับผม
ลูกสาวเพชรอีสานนะครับเด้อความสูงเขาสูงเท่าไหร่ครับนี่
135ครับ
135เด้อครับ FC อ๋อ ยืนเที่ยงปั่นต่อไปที่นี่
ครับออกความบอกแล้วครับนี่
มา เป็นตาหู้เถอะครับผม
ครับหูครับตัวนี้
ความสูงเท่าไหร่ครับ
135ครับ
135เด้อครับเด้อ FC ครับผมเป็นควายแม่สาวอยู่ในท้องผสมไปครับนี่
ครับผม ผสมแล้วครับพร้อมออกรับได้9 เดือนแล้วครับ
9 เดือนนี้เขาผสมพอพันธุ์ตัวใดเนาะครับนี่
มีแต่สีออกลูกครับ เป็นนั่น หลานนั่นเบิ่มครับ
โอ้หลานเบิ้มพันล้านเป็นคือว่าเขาผสมลูกชายเบิ้มพันล้านนะครับเนาะ
ครับผม แม่นครับ เป็นลูกไส้เบิ่มพันล้านครับ
นี่นะครับเด้อ FC ครับผมท่านใดสนใจ
ครับ
อยากจะได้ควายแม่มันนะครับเด้อ
พร้อมกินน่องเลยครับ ปีใหม่นี่
พร้อมกินน่อง นี่ครับเบื้องหน้าเบื้องตาครับผม ซื้อว่าแม่ยังก็แม่กำไรวะที
แม่กำไรครับ
เป็นควายแม่สาวเด้อครับเด้อท้องแรก เล็บแข้งเล็บขาดีนะครับผม นี่ครับผมขาหน้า อนาคตข้างหน้าเป็นแม่บอกได้เด้อครับเด้อ เขาก็เอาตามทุนเขานะครับเนาะ
ครับผม
รับประกันทุกอย่าง
ครับ
นี่ครับผมนม
นมซีเต้า
ไข่นมซีเต้าไข่เหรอครับ แม่นี่เขาจะเปิดราคาเท่าไหร่ครับผม
115,000ครับ
115,000เด้อครับเด้อ ราคานี่เขาต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ได้ครับผม
ราคานี่เขาต่อรองได้เลยครับผม
ผู้ได้เอาไปกับพร้อมกินน่องเลยครับ
อีกบ่โดนครับอีกบ่เกินเดือนพวกว่านี่ละคิดว่า
แม่นครับ ครับผม
นี่ครับผมหน้าตาครับผมตาแต้มเกี้ยมจ้ำ จูงย่างไปดีนะครับ
ต้นเขาไง
นี่ครับผม ผู้ใดสนใจนะครับเด้อ ไว้บ่มีต่ำนี้ครับ ควรหาบเงินหาบทองมีเบิดเด้อครับ FC ครับผม ท่านใดสนใจก็กิ้งก้างสอบถามได้ 115,000เนาะครับเนาะ
ครับผม
115,000ก็เป็นแต่เลี้ยงง่ายนะครับ
ครับงูครับโตดิ
นี่ครับเบิ่งด้วยนะครับเชื่องเซ้ยครับบ่มีหยังเกิดขึ้น
ครับ
ราคานี่เขาต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ครับผมต่อรองเลยครับผม
โอเคครับผม เดี๋ยวไปชมตัวต่อไปมีอีกบ่ครับนี่
มีตัวหนึ่งครับผม
โอเคครับผมไปเลยครับ ครับผมนี่เด้อครับตัวนี้ตัวสุดท้ายเห็นบ่ครับนี่เป็นสายเลือดมาใส่ครับนี่
ครับผม เป็นสายเลือดของกล้วยน้องบัวครับผม
เป็นสายเลือดของกล้วยน้องบัวเด้อครับเด้อ นี่ครับเบื้องหน้าเบื้องตาครับผมตาแต้มเกี้ยมจ้ำ คออ่องถุงน่องขาวครับผมอ่องสองเส้นนะครับเด้อแข้งขาใหญ่ดี กล้วยแม่สาว ผสมเก้าเจริญไว้เนาะครับเนาะ
ครับผม
นี่เด้อครับผม ผสมครั้งที่สองครับผม มีใบมีหลอดพร้อมด้วยครับเด้อเก้าเจริญ ผู้ใดสนใจครับซื้อว่าน้องหยังก่อนนี่
ถุงเงินครับ
น้องถุงเงินนะครับเด้อนี่ครับผมความสูง138มาครับ
ครับผม ครับ138บวก
138บวกเด้อครับเด้อขวนดี นี่ครับผมขวนแปรตกสวงเลยครับ เบิ้งบันไทยนะครับผม
หางไง
เบิ้งบันไทยไงกกหางไง เงาหางนี่ ยาวเป็นพัวเด้อครับเด้อ FC ครับผม เป็นควายแม่สาวผสมเก้าเจริญไว้ ผ่านรอบไปครับนี่ตามหลัก
รอบผ่านรอบครับผม
ล้อผ่านรอบด้วยครับเด้อ นี่ครับผม ซื้อว่าน้อง
ถุงเงินครับ
ถุงเงิน โอ้อันนี้ก็เลี้ยงง่ายนะครับเนาะเรื่องลักษณะนี่เชียง
เรื่องครับ
หัวหมอท้องดีนะครับเด้อผู้ใดสนใจครับเอาเบอร์โทรศัพท์อีกนะครับ
098
098
180
180
5825
5825นะครับเด้อควายเฮาอยู่ บ้านทองหลาง
บ้านทองหลางครับ ตำบลบ้านว่า อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ
ครับผมแม่นี่เขาเปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่
ผมเปิดไว้250,000ครับ
250,000
ครับผม
ราคาเขาต่อรองได้เนาะ
ราคาต่อรองได้ครับ
นี่ครับผม
ตัวนี้
250,000ครับผม
อยากให้มาเบิ้งน้ำเลยครับตัวนี้
มาเบิ่งตัวแท้เลยนะครับเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวดึงไปนั่นนะครับ ให้เพิ่นชมนั่นแหละดึงไปทั้งปุ่นให้เพิ่นชมเบิ่งบันไทยคักๆเด้อ พุ่นนะครับผม FC ครับผม
เขาเอิ้นหางแง่ครับนี่
หางแง่แย่มาตรงๆไปแล้วพุ่นนะ
หางแง่แย่เบิ้งตรง้
โอ ยเบิ่งเด้อครับผม
ล่นฝ่ามือครับโกงหาง
บ่ต้องเว้าเลี้ยงบั้นท้ายครับทั้งบั้นท้ายทั้งหางนี่ คักเลยครับผม ราคานี่เขาต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ต่อได้ครับผม
นี่แหละครับผม ควายแม่สาวเด้อครับเด้อผสมก้าวเจริญ บ่เบิ่งอย่างหลายครับจากย่างมาเบิ่งแต่บั้นท้ายนี่นะครับหาง เงาหางไง
สันหลังกันโอ้ใหญ่เอฟเอฟ
138บวกกันบ่ครับนี่
ครับผม
นี่เด้อครับ
อนาคตควายตัวนี้ที่มี145ครับนี่ตัวนี้
ครับผมฮอดแท้แน่นอนเด้อครับเด้อ
มาแท้แน่นอนครับ
ขนาดควายซ้ำนี่ซื่อๆครับผม
ไอ้บักพร้าวใหญ่ครับ
เบิ่งเอิกบักเผาเด้อครับผม
ครับ
เฮ้ย
ลำตัวใหญ่ยาวครับตัวนี้
พี่น้องท่านใดสนใจเด้อครับเด้ออยากจะได้ควายไปเลี้ยงหรือว่าไปพัฒนาเฮ็ดเป็นแม่บอกได้สบายเลยครับผม เบิดเท่านี้แม่นบ่ครับ
ครับผม
ข้าสั้นเอาเท่านี้นะครับเนาะ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับกดกระดิ่งกด
ครับสวัสดีครับ
Subscribe กดติดตามให้บ่าวโจนี่นะครับเด้อสิหาคลิปใหม่ๆมาให้ FC หรือแฟนคลับได้รับชมครับผมสวัสดีครับ